เสนอข่าวโดย สำนักข่าว INN
สิบห้านาฬิกามาติดตามข่าวกับดิฉันอัชราจ้อยจาดจากสำนักข่าว INN ค่ะ
ชีวิตวิถีใหม่หยุดเชื้อเพื่อชาติ
ทีมยุทธศาสตร์ของพรรคเพื่อไทยชี้นะคะรัฐบาลถึงเวลาต้องปรับครม.เศรษฐกิจเพราะไม่เข้าใจปัญหาจึงแก้ไขไม่ได้ค่ะ นายวรวัฒน์เอื้อพิญญกุลกรรมการยุทธศาสตร์พรรคเพื่อไทยกล่าวนะคะว่าปัญหาความเดือดร้อนทางเศรษฐกิจสอดคล้องกับผลสำรวจความคิดเห็นของประชาชนที่ต้องการเห็นการปรับเปลี่ยนคณะรัฐมนตรีซึ่งส่วนตัวเห็นว่าถึงเวลาที่จำเป็นต้องปรับเปลี่ยนการทำงานของคณะรัฐมนตรีเพราะที่ผ่านมานะคะยังไม่เข้าใจปัญหาทางเศรษฐกิจที่แท้จริงจึงไม่สามารถแก้ไขปัญหาได้สะท้อนได้จากการทำงานตลอด ห้าถึงหก ปีที่ผ่านมาคณะรัฐมนตรีด้านเศรษฐกิจจะมองเฉพาะมิติของเศรษฐกิจมหภาคละเลยการดูแลในกลุ่ม Real Sector เมื่อการเติบโตไปเพิ่มที่เอกชนรายใหญ่จึงเสมือนว่าเศรษฐกิจสามารถเดินหน้าได้แต่ในความเป็นจริงผู้ประกอบการระดับกลางจนถึงระดับล่างเกิดวิกฤตอย่างหนักไม่มีเงินทุนเหลือและถูกซ้ำเติมด้วยวิกฤตส่งออกและการท่องเที่ยวซึ่งล้วนติดลบทั้งสิ้นทำให้ประชาชนระดับกลางถึงล่างมีภาระหนี้สินค่ะขณะที่การดูแลประชาชนรวมถึงการออกมาตรการผ่อนคลายต่างๆไม่สามารถช่วยเหลือประชาชนได้จริงจะเห็นได้ว่าโครงการส่วนใหญ่ที่ทำนำเงินจากการกู้ยืมตามพรกเงินกู้สามฉบับมาใช้ล้วนแต่เป็นโครงการเก่าที่เกิดก่อนจะมีสถานการณ์การระบาดของโควิด สิบเก้า ไม่ปรับเปลี่ยนตามสถานการณ์ยังคงมองเรื่องของการท่องเที่ยวชุมชนและเศรษฐกิจฐานรากแต่ไม่มองเรื่องการส่งเสริมการตลาดโดยที่ปัญหาเหล่านี้ไม่ได้รับการแก้ไขอย่างจริงจังทำให้เกิดการชะงักงันทางเศรษฐกิจรวมถึงการส่งออกที่ไม่สามารถเดินหน้าได้แต่รัฐบาลไม่ได้มียุทธศาสตร์ในเรื่องเหล่านี้ค่ะ เอกชนนะคะตั้งทีมศึกษาความกังวล CPTPP ใหม่ค่ะชี้อนาคตไม่สามารถหลีกเลี่ยงการพัฒนาของโลกได้คุณขวัญใจนวลจันทร์รายงานค่ะ
นายสุพันธ์ มงคลสุธี ประธานสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยหรือสอทเปิดเผยสำนักข่าว INN ว่าความกังวลของภาคประชาสังคมที่มีต่อการเข้าร่วมเจรจา CPTPP นั้น ทางภาคเอกชนกำลังตั้งทีมศึกษาผลดีผลเสีย เพื่อให้มีความชัดเจนมากยิ่งขึ้น และคาดว่าจะเสร็จสิ้นภายในปีนี้ ก่อนจะเสนอเป็นอีกหนึ่งต้นแบบให้กับทุกภาคส่วน ซึ่งจะไม่มีความซ้ำซ้อนกับผลการศึกษาที่เคยมีออกมาก่อนหน้านี้ เพราะจะเป็นข้อมูลที่มีความเป็นปัจจุบันมากที่สุด โดย CPTPP ต่างกันโดยสิ้นเชิงกับ ที พี พี เดิม เพราะการถอนตัวของสหรัฐทำให้ประเด็นข้อกังวลสำคัญโดยเฉพาะทรัพย์สินทางปัญญาถูกถอนออกไปทันที และแม้ยังมีข้อกังวลอยู่ในหลายประเด็น แต่ทุกอย่างขึ้นอยู่กับการเจรจา และหลายประเทศก็สามารถขอเวลาในการปรับตัวได้ ในขณะที่ประเทศไทยเมื่อถึงเวลาหนึ่งก็จำเป็นต้องปรับตัวให้ทันกับการพัฒนาของโลกการค้าอย่างไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้เช่นกัน ขวัญใจนวลจันทร์ผู้สื่อข่าว INN รายงานค่ะ
ตำรวจขอนแก่นค่ะคุมชายต้องสงสัยบุกข่มขืนพยาบาลสาวภายในโรงพยาบาลกลางดึกมาสอบปากคำเบื้องต้นให้การปฏิเสธ จากกรณีคนร้ายเป็นชายบุกเดี่ยวเข้ามาภายในโรงพยาบาลภูพานม่านจังหวัดขอนแก่นขออภัยค่ะโรงพยาบาลภูผาม่านจังหวัดขอนแก่นเพื่อพยายามก่อเหตุข่มขืนพยาบาลที่ปฏิบัติหน้าที่เวรประจำวันแต่เจ้าตัวต่อสู้และญาติผู้ป่วยที่เห็นเหตุการณ์เข้ามาช่วยเหลือได้ทันตามข่าวที่ได้นำเสนอไปแล้วนั้นความคืบหน้าในเรื่องนี้ค่ะพันตำรวจเอกรัฐพลเหลาพรหมผู้กำกับการสภ.ภูผาม่านเปิดเผยว่าขณะนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจร่วมกันลงพื้นที่สืบสวนหาตัวคนร้ายและได้ทำการควบคุมตัวนายเอนามสมมุติอายุ ยี่สิบ ปีอยู่ที่ตำบลห้วยม่วงอำเภอภูผาม่านจังหวัดขอนแก่นซึ่งมีบ้านพักอยู่ห่างจากโรงพยาบาลภูผาม่านประมาณ สิบ กิโลเมตรมาทำการสอบสวนค่ะผู้กำกับการสภ.ภูผาม่านกล่าวอีกนะคะว่าสำหรับนายเอนั้นเคยถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.คอนสารจังหวัดชัยภูมิจับกุมและดำเนินคดีในข้อหาลักทรัพย์และรับของโจรเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง และถูกศาลตัดสินจำคุก สิบเอ็ด เดือนพ้นโทษมาเมื่อปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ค่ะจากนั้นก็เลิกกับภรรยานะคะทิ้งให้พ่อตาแม่ยายเลี้ยงลูกอยู่บ้านอย่างไรก็ตามค่ะพนักงานสอบสวนและชุดสืบสวนอยู่ระหว่างการรวบรวมพยานหลักฐานที่เกี่ยวข้องกับวันเกิดเหตุมาเป็นหลักฐานในการจับกุมและดำเนินคดีตามกฎหมายในข้อหาบุกรุกเคหสถานสถานที่ราชการและข้อหาอนาจารค่ะ จบการเสนอข่าว สิบห้านาฬิกาห้านาทีค่ะ
เสนอข่าวโดย สำนักข่าว INN.